ไร่ละ หนึ่งพัน บาท โอนงวดสอง วันนี้ สิบเจ็ด จังหวัด เจ็ดจุดสี่ แสนราย กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ วันนี้นะครับ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธกสนะครับ โอนเงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกิน สองหมื่น บาท ตามนโยบายรัฐบาล เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ให้มีรายได้ และสภาพคล่องในการใช้จ่าย รวมถึงพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าว ให้สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ผ่านโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด สำหรับจังหวัดที่ได้รับเงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ในวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกหก คือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่ภาคเหนือ จำนวน สิบเจ็ด จังหวัด วงเงิน แปดหมื่น ขออภัยครับ แปดพันสี่ร้อยแปด ล้านบาท รวม เจ็ดจุดสี่ แสนครัวเรือน ได้แก่ จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน ลำปาง ลำพูน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี และเพชรบูรณ์นะครับ เกษตรกรที่มีสิทธิ์นะครับ สามารถตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกร การขึ้นทะเบียน กรมส่งเสริมการเกษตร ปี หกหก นะครับ ได้ที่ farmer dot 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 go dot th นะครับ ทั้งนี้นะครับ เกษตรกรสามารถตรวจสอบการโอนเงิน ได้ทางแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชี ผ่านบริการ บี เอ เอ ซี Connect ทาง ไลน์ บี เอ เอ ซี Family อีกด้วย สำหรับการเช็คเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทปี หกหกทับหกเจ็ด ล่าสุดนะครับ เกษตรกรนะครับสามารถตรวจสอบได้ผ่าน สอง ช่องทางดังนี้นะครับ ผ่านช่องทาง ไลน์ คลิกไปที่เว็บไซต์ของ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม เช็คผ่านแอปพลิเคชัน ธกส เอ Mobile นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร การโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท วันที่ สอง หรืองวดที่ สอง ที่วันนี้มีการโอนเงินให้กับ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ และสุดท้ายนี้ก็ผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกทุกท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ